จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด สิบเก้า ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด สิบเก้า ครับ ไปดูกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานะครับเตรียมความพร้อมอะไรบ้างก่อนการคลายล็อกดาวน์จะเกิดขึ้นครับ จู่โจมคลองประวัติศาสตร์ย่านฝั่งธนบุรีคลองที่ว่านี้คือคลองบางหลวงคลองชักพระคลองด่านเชื่อมโยงกับคลองบางขุนเทียนและก็คลองดาวคะนองครับนายเกรียงไกรจงเจริญผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนายสมบูรณ์หอมนานรองผู้อำนวยการสำนักพร้อมด้วยนายสิงห์ลิมพิรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนำคณะสื่อมวลชนล่องเรือสำรวจเส้นทางพัฒนาการท่องเที่ยวเตรียมประชาสัมพันธ์คลายล็อกดาวน์เมื่อไหร่เปิดปุ๊บติดปั๊บวิถีชีวิตของชุมชนริมคลองในพื้นที่ย่านฝั่งธนบุรีครับ
New Normal อันใหม่เนี่ยนะครับการเดินทางอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่เท่าที่ควรแต่ความปลอดภัยมีแน่นอนนะครับเมื่อกี้ลงมาจากที่ขึ้นมาที่ภูมิใจการ์เด้นก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ นะครับแต่ทุกทุกท่านที่ที่ขึ้นเรือมานะครับรวมทั้งเรื่องของการเดินทางทางเรือเนี่ยอาจจะต้องมีการระยะห่าง นะฮะถ้าจะลำละสี่สิบคนอาจจะเหลือยี่สิบคนนะให้ระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับตอนนี้เราเราเราเข้มเข้มงวดมากอยู่แล้วตอนนี้นะครับ
เดินทางท่องเที่ยวแบบ New Normal คือครบทั้งสามแบบรถรางเรือนั่งรถยนต์ไปขึ้นรถรางรถไฟลอยฟ้าแล้วก็ลงเรือเที่ยวแบบ one day trip วัดกำแพงบางจากวัดปากน้ำภาษีเจริญสวนลิ้นจี่โบราณบ้านศิลปินแห่งคลองบางหลวงอดีตของกรุงเทพมหานครย่านฝั่งธนกว่าสองร้อยปีแฝงตัวอยู่ที่นี่ครับ จู่โจมศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบแปดเกียรติกายเมื่อรัฐบาลเริ่มคลายล็อกดาวน์ศูนย์บริการสาธารณสุขก็เริ่มทยอยเปิดให้บริการครับคุณศิลปะสวยระวีแสงศูนย์ปลัดกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจการให้บริการของศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบแปดจี๊ดทองคำบำเพ็ญย่านเกียรติกายหน่วยงานราชการสังกัดสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครครับที่นี่แยกเป็นสัดส่วนดีมากครับสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเป็นไข้หวัดต้องถูกคัดกรองออกนอกตัวอาคารครับ
คลินิกโรคหวัด ต้องมาคุยข้างนอกนี่นะฮะเพราะหวัดด้วยไอด้วยจามด้วยน้ำมูกน้ำลายด้วย
ไอจามน้ำมูกไหล
มีเชื้อ
จู่โจมศูนย์กีฬาบางกอกอารีนาเขตหนองจอกนายเกรียงไกรจงเจริญผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนายวุฒิพัฒน์คำประกอบผู้อำนวยการเขตหนองจอกพาคณะของนายเกรียงยศสุดลาภารองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตรวจลู่วิ่งเดินจ็อกกิ้งรอบหนองน้ำสาธารณะภายในศูนย์กีฬาบางกอกอารีนาเขตหนองจอกสภาพลู่วิ่งนะครับถูกรื้อออกแผ่นพื้นปูคอนกรีตก็ถูกเก็บกองไว้ข้างรั้วครับหลอดไฟที่ติดอยู่กับถนนลู่วิ่งถูกรื้อออกนายวุฒิพัฒน์คำประกอบผอ.เขตหนองจอกบอกว่าประเดี๋ยวจะติดตั้งให้ใหม่ครับ ช่วงถามแรงตอบแรงพื้นคอนกรีตดีอยู่แล้วนะไปรื้อออกทำไมเงินเยอะมากหรืออย่างไรฟังท่านรองผู้ว่าตอบครับ
แผ่นปูนน่ะที่เป็นบล็อกบล็อกเนี่ยเวลามันมันทรุดตัวเป็นบางแผ่นเนี่ยมันเผยอเนี่ยมันก็อันตรายเวลาคนออกกำลังกายยางมะตอยมันก็จะเสมอกัน
เข้าใจแล้วละไม่เกิดอุบัติเหตุขณะออกกำลังกายครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปานนักกระป๋าแหงมที่วัดใหม่พดุงเขตจังหวัดนนทบุรีพระครูนิมิตกิจโสพลหลวงพ่อเดชาเจ้าวาดพระครูสุธรรมพิวัฒน์เจ้าคณะตำบลบางม่วงเขตหนึ่งพระครูนนทกิจโกศลเจ้าวาดวัดอ่วมอ่องประชานรมิตรและเจ้าคณะอำเภอไทรน้อยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกันจัดกิจกรรมบริจาคข้าวสารอาหารและเครื่องดื่มพร้อมทั้งถุงยังชีพในโครงการช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับฮีฮีฮาฮาปานนะกะปาแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน